สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับครูต่ายนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆครูต่ายจะพาเด็กๆประดิษฐ์นะคะ ชื่อว่า ปลาหมึกน้อยนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำการประดิษฐ์กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะประดิษฐ์ปลาหมึกน้อยนะคะ เด็กๆเรามาดูกันก่อนนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกรรไกรนะคะ อุปกรณ์นี้นะคะเป็นของมีคม เพราะฉะนั้นเด็กๆใช้นะคะควรระมัดระวัง หรืออยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ต่อมาก็คือพู่กันนะคะ แกนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็สีนะคะ เด็กๆจะใช้เป็นสีน้ำสีโปสเตอร์ก็ได้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะประดิษฐ์แล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปประดิษฐ์หมึกน้อยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะครูต่ายจะระบายสีนะคะ ปลาหมึกน้อยของเรานะคะ เด็กๆจะระบายเป็นสีอะไรก็ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เราไประบายสีกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีจนทั่วแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเติมตาให้หมึกน้อยนะคะ โดยจะใช้เป็นสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ โดยจะทาสีขาวไปก่อนนะคะ เป็นวงกลมเลย ทำตาให้เขาทั้งสองตาเลยนะคะ จากนั้นนะคะครูต่ายก็จะใช้เป็นสีดำนะคะ ทำเป็นรอยสีดำให้เขาอีกนะคะเด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็รอให้สีทั้งหมดแห้งก่อนนะคะ เมื่อสีแห้งแล้วนะคะ เด็กๆ จากนั้นนะคะครูต่ายจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดนะคะแกนกระดาษทิชชู่นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ตัดแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆ ตัดรอบๆเลย เพื่อที่จะได้เป็นหนวดปลาหมึกของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆได้ยินเสียงนะคะ คือตอนนี้บ้านครูต่ายกำลังฝนตกนะคะ บ้านเด็กๆฝนตกกันหรือเปล่าเอ่ย ตอนนี้บ้านครูต่ายฝนกำลังตกแรงเลยนะคะ พอตัดได้แบบนี้นะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนำ ปลาหมึกของเรานะคะ มาบี้นะคะที่พื้นนะคะ ทำให้หนวดเขากระจายตัวออกนะคะเด็กๆ พอเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้เป็นปลาหมึกน้อยแบบนี้เลยค่ะ น่ารักไหมคะ ครูต่ายทำให้เด็กๆดูแล้ว เด็กๆอย่าลืมเอาไปทำแล้วก็โชว์ผลงานกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูต่ายต้องขอลาไปก่อน แล้วคลิปวิดีโอต่อไปครูต่ายจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์อะไร อย่าลืมรอติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ